ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์ บทพุทธชัยมงคลคาถา พาหุง เพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต และเสริมบุญบารมีให้กับตนเอง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้ร่วมกันสวดมนต์ภาวนา และแผ่เมตตาเป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยาปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยาปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยาปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยาปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยาปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยาปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เวหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจตังเวทิตาภุวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจาตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทาขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุธันตังครีเมขรังอุทิตโกละสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิมาราติเรกมะพิยุจิตสาภรันติงโค รัมปนาระวะกมาคามทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานินาราคิริงกาชาวรังอติมาตภูตังทาวันทิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิอุคิตาคัตคามติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทิปิสังคตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิกาตวานากาทมุทะรังอิวะคาพินียาจินจายทุทวจนังชยกายมัจเจสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเมชยมังครานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตะมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานินันโทปานันทพุทธกังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเทระพุทธเคทัตธมาปยันโต อิตุปเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิทุกขาหทิตทิพุทธเคนะสุทัตทหันทังพัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิตานังญาณาคเทนาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัตถคาถาโยวาจโนทินะทินเนสาระเตมะทันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปาโตสามโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักยานานันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตาปันลังเกสีเสปัทวิโปคาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปาโต ปะโมทติสุนัขขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเจตังพามจาริสุปทังกินังกาย กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตาวานรคันตัตเทปทากิเน ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเมภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเมภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเม บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอภยาปัจโจโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหรามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุ ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใด หรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ คำอธิษฐาน อโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ บริวาร และผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบ ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ